สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งวันนี้นะพี่ๆเพื่อนครับผมจะพาพี่ๆเพื่อน มาดูยังองค์หญิงกลางซึ่งวันนี้เขาได้มาหาผมตอนนี้เป็นเวลาสัก4 โมงนะ4 โมง3 โมงนะพี่ๆเพื่อนซึ่งเขามาหาผมเขาบอกว่าเขาจะอยู่นี่ถึงเย็นเลยมั้งไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ก็เวลานี้เลยที่ผมบอก ก็ตอนนี้องค์หญิงก็ กำลังจะเดินทางมานะพี่ๆเพื่อนไม่รู้ว่ามาถึงไหนแล้วก็โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ก็ อากาศมันร้อนนะพี่ๆเพื่อนผมคิดว่าวันนี้ ผมจะลองชวนองค์หญิงกลางเล่นน้ำดูว่าเขาจะเล่นไหมโอเคอย่าเสียเวลาเลยไป นี่นะพี่ๆเพื่อนน้ำที่จะไปเล่นก็คืออยู่บริเวณนี้ก็คือมัน ไม่ลึกมากนะครับมันก็จะประมาณสักหัวเข่าเราได้ตรงนี้มันจะลึกนะ มันอาจจะประมาณคอของผมเลยนะพี่ๆเพื่อนคือมันลึกมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราระหว่างนี้เรารอองค์หญิงกันดีกว่าพี่ๆเพื่อน นี่นะพี่ๆเพื่อนระหว่างรอองค์หญิงผมคิดว่าผมจะลอง ตั้งกล้องแล้วก็กั้นน้ำรอองค์หญิงดีกว่านะพี่ๆเพื่อน เรามาตั้งกล้องกันดีกว่าพี่ๆเพื่อนครับ ไปครับ พี่ๆเพื่อนครับ องค์หญิงมาแล้วนะ องค์หญิงครับมานั่งนี่ก่อนครับ ผมจะลอง ชวนท่านดูว่าท่านจะเล่นน้ำไหมนะพี่ๆเพื่อน ท่านครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปใกล้ๆท่านนะ ท่านครับ ท่านเล่นน้ำได้ไหมครับ
ได้ เพราะว่ามันร้อน
มันร้อนใช่ครับท่าน ก็โอเคพี่ๆเพื่อนท่านองค์หญิงเขาได้บอกว่า เขาเล่นน้ำได้นะพี่ๆเพื่อนเพราะว่าเขาก็ร้อนด้วยแต่ผมจะไม่ให้ท่านเล่นชุดนี้นะเดี๋ยวท่านจะไม่มีชุดกลับเมืองลับแลนะพี่ๆเพื่อน ก็ ผมก็จะไปหาชุดเสื้อผ้าให้กับองค์หญิงก่อนนะพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวท่านนั่งรอตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ ก็โอเคพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผมรีบมารีบไปนะ ก็โอเคพี่ๆเพื่อนระหว่างนี้ผมก็จะตั้งกล้องไว้นะ องค์หญิงครับ นี่ครับเสื้อผ้าครับ นี่ครับท่าน เดี๋ยวท่านต้องเดินทางขึ้นไปยังห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวผม จะชี้ให้ท่านก็ได้ไปครับเดี๋ยว โอเคนะพี่ๆเพื่อนระหว่างนี้เราก็จะรอองค์หญิงกันนะ เราก็จะรอองค์หญิงไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นะ องค์หญิงต้องเดินขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ ห้องน้ำมันจะอยู่ทางนู้นเลยครับท่านไปถูกใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวผมรอนี่นะครับ โอเคพี่บินเพื่อนระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็รอองค์หญิงกันก่อนนะก็โอเคพี่บินเพื่อนองค์หญิงก็คือมาแล้วนะครับก็ชุดก็จะประมาณนี้นะพี่บินเพื่อน ก็โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องเล่นน้ำกับองค์หญิงดีกว่าพี่บินเพื่อน โอเคนะ องค์หญิงครับนี่ครับ ก็คือน้ำเย็นมากนะพี่วินเพื่อน น้ำเย็นมากเลยนะองค์หญิงนะ คือน้ำแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะพี่วินเพื่อน ท่านกระเถิบมาได้นะครับนั่งนี่ก็ได้นะท่าน คือแบบ สบายมากพี่เพื่อน โหเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ บ้านใครที่ติดลำธารก็แบบไปเล่นกันได้นะก็คือแบบน้ำ ลำธารนี่เย็นมากเลยนะแบบหน้าร้อนๆอย่างเงี้ยพี่วินเพื่อน ผมยิงครับลงมาแช่ได้นั่งนี่ก็ได้นะครับท่าน คือน้ำเย็นมากพี่เพื่อนเย็นเจี๊ยบเลยนะ ก็คือองค์หญิงก็คือแช่น้ำสบายตัวมากเลยสบายไหมครับท่าน ก็คือแบบสบายจริงๆนะพี่วินเพื่อน คือแบบ เวลา3 โมง 4 โมงนี่แถวบ้านผมคือยังร้อนอยู่เลยนะ แล้วองค์หญิงจะกลับบ้านตอนไหนครับ องค์หญิงก็บอกไม่รู้นะพี่ๆเพื่อน ก็คือแช่น้ำแบบโหสบายมากเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนก็ลองไปแช่น้ำกันดูได้นะในห้วยอ่ะ ก็ถ้าพาเด็กหรือพาลูกพาหลานไปนะครับก็ต้องโปรดระวังด้วยนะพี่ๆเพื่อนอาจจะจมน้ำได้ นะหรือถ้ามี เสื้อ ชูชีพก็ให้เด็กใส่ได้นะพี่ๆเพื่อน ก็ใครที่อยากจะให้ ผมพาองค์หญิงไปไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือใครจะให้ ผมพาองค์หญิงไป เที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วท่านองค์ราชาได้กลับมายังบ้างครับ ก็คือท่านองค์ราชาก็คือ ท่านองค์ราชาก็คือไปหาเหล็กไหลนะพี่ๆเพื่อนก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับ ใครที่สนใจเหล็กไหลนะครับ ไปช่องพี่เบิร์ดได้นะ ไปดูที่ช่องพี่เบิร์ดได้เลยนะครับพี่เบิร์ดเขา อันนี้นะเขามี ID Line หรืออะไรก็ผมก็ไม่รู้นะพี่ๆเพื่อนใครที่สนใจเหล็กไหล ทักไป ID Line พี่เบิร์ดได้นะ หรือใครสนใจก็คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวผมก็จะไปบอกพี่เบิร์ดให้นะครับ น้ำเย็นไหมครับท่าน ก็คือสบายมากเลยนะท่านเนาะ ก็ เหมือนก็จะมีอากาศแบบครึ้มๆหน่อยนะพี่เพื่อนก็เหมือนจะมีฝนด้วยนะครับ ก็แบบลูกปลามาตอมขาเราเต็มเลยท่าน ก็โอเคนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็องค์หญิงก็คือเล่นน้ำแบบสบายสบายใจแล้วนะองค์หญิงก็คือแช่น้ำแบบ สนุกสนานก็ดูตรงนี้นะพี่ๆเพื่อนสวยมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะคูณ2ให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะนี่ เห็นไหมครับ ธรรมชาติสร้างมาเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับ ธรรมชาติแบบสร้างมาเลย ดูตรงนี้นะพี่ๆเพื่อน ตรงนี้ก็คือสวยมาก ดูโอ้โห สวยมากจริงๆ ธรรมชาติแบบสร้างมา ก็ดูนะ แบบ อากาศแบบครึ้มๆมาแล้วนะพี่บินเพื่อนเหมือนจะมีฝนมั้ง ผมก็ไม่รู้แต่ อากาศแบบครึ้มๆมาแล้ว องค์หญิงครับเป็นยังไงบ้างแช่น้ำ องค์หญิงครับเป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับ สนุกมากองค์หญิงบอกนะ ก็คือพี่บินเพื่อนสบายตัวมากเลยนะครับ ได้แช่น้ำ เมื่อก่อนห้วยที่นี่นะพี่บินเพื่อนตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆ ก็คือเวลา ร้อนนะพี่บินเพื่อนพวกผมก็จะลงมาเล่นน้ำกัน ก็คือเมื่อก่อนมันจะมีแค่แอ่งข้างล่างนะพี่บินเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะคูณไปให้นะไอ้ตรงที่ท่อฟ้าที่พวกผมดูดน้ำกันใช้นะพี่บินเพื่อน ก็คือมันจะมีอยู่แอ่งนี้แอ่งเดียวที่ลึกมากพวกผมก็จะมาเล่นกันตรงนี้ แต่พวกผมไม่ได้มาแค่เด็กๆนะ จะมีผู้ใหญ่มาด้วย ก็เด็กๆก็แบบถ้าจะไปเล่นน้ำกันก็คือ ต้องเอาผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายต่อเราได้ จะเกิดอันจมน้ำได้ เดี๋ยว มัน ไม่ดีนะครับ ก็หรือเราจะไปด้วยกันหรือเด็กๆนะ เอาเสื้อชูชีพไปด้วยนะพี่บินเพื่อนก็คือมันยังป้องกันเราได้ มันยังช่วยชีวิตเราได้นะพี่บินเพื่อนครับ ก็โอเค ระหว่างนี้ผมกับองค์หญิงก็ขออนุญาตเล่นน้ำกันก่อนนะ ดูตรงนี้คือแบบ สวยมากพี่บินเพื่อน เห็นไหม สวยจริงๆ โอ้โหแบบ องค์หญิงเล่นน้ำพอใจยังครับ ก็โอเคพี่บินเพื่อนองค์หญิงก็คือเล่นน้ำแบบสบายใจแล้ว ระหว่างนี้เดี๋ยวผมกับองค์หญิงก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ เราก็จะไปนั่งคุยเล่นกันนะพี่บินเพื่อนครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่บินเพื่อน เดินทางขึ้นไปดูยังบ่อข้างบน องค์หญิงเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะครับ โอเค ก็ไปนะพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวเราไป ดูยัง ที่แบบ สมัยนี้แบบมันพัฒนาไวมากนะเมื่อก่อนนี่คือแบบโอ้โหพี่ๆเพื่อนน้ำป่ามาทีถึงตรงนี้เลยนะ น้ำป่ามา ก็ไอ้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นจันจุลีนะนู่นนะครับ โคนมันก็คือมัน ยังไงอ่ะ คือ มันแก่แล้วนะพี่ๆเพื่อนกลัวมันจะลบทับบ้านเอานะ ก็นี่เลยพี่ๆเพื่อนครับ เป็นยังไงครับ อันนั้นก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำของคนทำไร่นะที่จะปลูกพวก หัวไชเท้านะพี่ๆเพื่อนคือน้ำตรงนี้ลึกมากอุ้ยปลานิลพี่ๆเพื่อนเจอไหมครับเมื่อกี้ว่ายไปแล้ว ไม่รู้ว่าในกล้องเจอหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็จะลงไปให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะว่าความลึกมันขนาดไหนนะ นี่นะพี่ๆเพื่อน ความลึกของมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็คือถ้าเป็นเด็กๆก็เหมือนที่ผมบอกนะต้องระวังมากเลยนะครับที่ใครมีลูกยังแบบเด็กหรือมีลูกที่ติดห้วยติดน้ำอย่างนี้พี่ๆเพื่อนก็คือต้องระวังด้วยนะครับ ก็โอเคระหว่างนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะพี่ๆเพื่อน โอเคครับ ไปพี่เพื่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า เดี๋ยวมันจะเกิด ไม่สบายเอาแล้วเดี๋ยวไม่ได้มีคลิปให้พี่ๆเพื่อนได้ถ่ายกันนะโอเคครับไป พี่ๆเพื่อนครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ๆเพื่อน ผมก็ต้องขอ พี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ซึ่งตอนนี้องค์หญิงก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาแล้วซึ่งองค์หญิงบอกว่า องค์หญิงจะ นอนเล่นพักเล่นนะพี่ๆเพื่อนเดี๋ยว ระหว่างประมาณสัก5 โมงผมก็จะต้องเดินทางกลับไปส่งยังองค์หญิงแล้วนะครับ ซึ่ง รอบนั้นผมก็ได้ไปส่งองค์หญิงแค่ครึ่งทางเอง ก็รอบนี้ผมคิดว่าผมจะไปส่งให้ไกลกว่าครึ่งทางนะพี่ๆเพื่อน ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ๆเพื่อนขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวมันจะไม่สบายเอา ก็ที่เหมือนที่ผมบอกไว้เลย ก็คือองค์หญิงก็คือแบบมาหาผมแล้วก็มาเล่นน้ำกับผมก็คือเขาร้อนนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากผมต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาหรือใครอยากจะให้ผมไปทำคลิปที่ไหนก็คอมเมนต์กันมา โอเคไว้เจอกันใหม่ครับ